Canelo Alvarez ปะทะ Jermell Charlo และการปะทะกันระหว่างคาเนโลกับ RyanGarcia
ผมว่าสไตล์ของคาเนโลมีความคล้ายสไตล์ของไทยอยู่พอสมควร คลิปนี้สำหรับคนที่ชอบสไตล์ที่ไม่ใช่footwork เยอะ ส่วนใหญ่จะเป็นการยืนปักหลักก้าวทีละก้าวอาจมีสเต็ปเข้ามาผสมบ้าง แต่ก็ไม่ได้เยอะ ในไฟต์นี้คาเนโลใช้วิธีการค้ำแล้วต่อย ค้ำแล้วต่อยเนี่ยบ่อยมาก ใช้ยังไงให้ได้ผล ใช้ยังไงให้ได้แชมป์โลก ใช้ยังไงให้ต่อยไฟต์เดียวได้หลายร้อยล้าน ลองดู
Iron Man Charlo Canelo.
เริ่มขึ้นแล้วครับ คาเนโลอัดก่อนเลย คาเนโลอัดก่อน เชอร์เมล โอ้โห รับอย่างเดียวเลยเหรอ มาให้ดูช็อตที่มันอันตรายนะครับ ต้องดูชาโลเอาคืนบ้าง โอ้ยรับก่อน รับก่อนชาโล คาเนโลลุยเข้าใส่ครับ ดูค้ำนะ ค้ำต่อย อัดไปหูฮุกซ้าย ยับไป ชาโลเอาบ้าง ชาโลโดนอย่างเดียวเลย เอาละชาโลมาละ โอ้โหฮุก ยับ คาเนโลก็สวนครับ บนล่างโอ้โหค้ำค้ำแล้วต่อย โอ้ยเอาไป double ยับแล้วตามด้วยหมัด2-3เข้าไป เอ้าเรียบร้อย down ครับ โอ้โหโดนหมัดนี้เข้าไปครับชาโล ชาโลโดนอัด เอาละคาเนโล ดูดิ เข้าแต่ละทีอ่ะหนักหน่วงจริงๆเนี่ยคาเนโลเนี่ยอัดลำตัวผลักออกอัด โอ้โหบล็อกดีด้วยนะไอ้จังหวะแบบนั้นนึกว่าจะโดนเคาน์เตอร์แล้ว double ยับโอ้โหต่อด้วยใบหน้าและลำตัว ชาโลจะหมุนออกไปก่อนจะออกก่อน โอ้ยชาโล โอ้ยรอไว้คาเนโลมาค้ำค้ำอัดโอ้โหดูเหมือนเป็นพวกแบบดูเผินๆเหมือนไม่เร็วนะ เจ้าคาเนโลเนี่ยแต่อ้อมตามความเร็วของคนอื่นตันแทบทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเจอใคร และนี่แหละผู้ชนะ
Middleweight champion of the world, Canelo.
คาเนโลในตอนนี้โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆใครก็โค่นเขายาก และถ้าเกิดว่าคาเนโลลงนวมกับ RyanGarcia คุณคิดว่ามันจะเป็นยังไง คือ 2 คนนี้อยู่ในค่ายเดียวกัน แต่สไตล์ไม่เหมือนกันเลย RyanGarcia ไปแบบหนึ่งเลย ส่วนคาเนโลก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งในตอนที่ทั้งคู่ลงนวมกัน ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะไม่เคยเห็นคลิป ผมเคยดูปรากฏว่าRyanGarcia โดนไล่จี้ โดนไล่ต้อนน่าสงสารมาก เหมือนเป็นการยืนยันว่าบางที แม้แต่คนที่มีspeed หมัดรวดเร็วก็ไม่ใช่ว่าจะหยุดเขาได้ และนี่คือคนเก่งคนเต็ม
ของคาเนโลกำลังสเต็ปเท้าอยู่กับ RyanGarcia ครับ เริ่มแล้วครับ RyanGarcia เสื้อสีดำคาเนโล เสื้อขาวยับไปครับ ความเร็วของกาเซียดูนะ นี่โอ้ยโดน ยับเร็วขนาดนั้นยังจะโดนอีก คาเนโล คือเหมือนเป็นหมัดที่ งัดเพื่อบล็อก หมัดของกาเซีย ยับปู จะฮุก คาเนโลแหม มันมีภาพหลุดมาเท่านี้ได้ยังไงกันนะ